สวัสดีครับ บนโลกเราใบนี้มันก็มีระบอบการปกครองอยู่สองแบบนะครับที่เป็นแบบใหญ่ๆ ก็คือประชาธิปไตยแล้วก็ สังคมนิยมหรือว่าคอมมิวนิสต์โดยที่เราจะไม่กล่าวถึงอีกบางจำพวกก็คือประเทศที่เป็น ราชาธิปไตย ปกครองด้วยพระราชานะครับ ประเทศพวกนี้ก็จะเป็นพวกประเทศแขกอาหรับอิสลามทั้งหลายแล้วก็มีบางประเทศอยู่แถวๆนี้อย่างภูฏาน ก็เป็นราชาธิปไตยเรา ไม่กล่าวถึงนะครับ จะกล่าวถึงแค่สองแบบใหญ่ๆที่ว่ามาเมื่อกี้สำหรับประชาธิปไตยมันก็คือระบบที่รับฟังเสียงส่วนใหญ่นะครับ คือหนึ่งคนก็มีหนึ่งเสียงแล้วก็เอาเสียงของคนส่วนใหญ่นั้นมาเป็นฉันทามติ อย่างเลือกนายกรัฐมนตรีหรือว่า ประธานาธิบดีก็แล้วแต่ซึ่งไอ้ระบบประชาธิปไตยนี้เขาก็ว่ากันว่ามันเป็นระบบที่มันเลวน้อยที่สุดล่ะครับดีที่สุดเลวน้อยที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่โลกเราวิวัฒนาการมานี่ก็เป็นผลมาจากพื้นฐานของประชาธิปไตยนะครับเขาว่ากันอย่างนั้น เพราะว่า ประชาธิปไตยมันหมายถึงว่าทุกคนมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ ยิ่งทำมากมีความสามารถมาก ผลประโยชน์ก็จะตกอยู่ที่กับคนที่ทำนะครับมันจึงแข่งขันกันพัฒนา ทั้งด้าน อุตสาหกรรมเทคโนโลยี ต่างๆล่ะครับที่เป็นมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งประเทศประชาธิปไตยนี้ก็ เป็นประเทศส่วนใหญ่ของโลกใบนี้นะครับฝั่งยุโรปอเมริกา เอเชียส่วนใหญ่แล้ว ก็เป็นประชาธิปไตยนี่แหละครับ ต้นกำเนิดของประชาธิปไตยก็มาจากแถวยุโรปนะครับจากอังกฤษแล้วก็ไปเจริญเติบโตรุ่งเรืองที่อเมริกา อเมริกาเองเห็นว่าระบอบนี้มันเป็นระบอบที่ดีแล้วก็นิยมชมชอบแล้วก็ อยากจะให้ประเทศทั่วโลกนี้ใช้ระบอบนี้ ก็เลยแนะนำชักจูงโน้มน้าวประเทศต่างๆทั่วโลกให้มาอยู่ในระบอบประชาธิปไตยกันครับ จะยกตัวอย่างของประเทศพวกนี้ก็มีอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนี ประเทศในยุโรปเกือบทั้งหมดแล้วครับเป็นประชาธิปไตยโดยในเอเชียของเราก็มีญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับอยู่ในระบอบประชาธิปไตยกัน อ๋อแล้วก็มีประเทศประชาธิปไตยอีก ไม่น้อยประเทศนะครับที่มีความเป็นพิเศษหน่อย จะเป็นประชาธิปไตยที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับยกตัวอย่างก็อย่างรัสเซีย คุณปูตินเขาบอกว่าตัวเขาเองประเทศเขาเองเป็นประชาธิปไตยนะครับแต่ว่าเลือกตั้งมาครั้งไหน เขาก็ได้เป็นประธานาธิบดีมาตลอด เหตุผลก็เพราะว่า ศัตรูทางการเมืองของเขานะครับไม่ตายโหงตายห่าก็ ส่งไปเรือนจำที่ไซบีเรียบ้างก็หลายคนนะครับเรือนจำต่างๆในประเทศรัสเซียอันกว้างใหญ่ไพศาลก็เยอะแยะครับศัตรูของเขา นั่นแหละครับคือสาเหตุที่เขาเลือกตั้งข้างในก็ได้เป็นประธานาธิบดี เพราะว่าไม่มีศัตรูทางการเมืองนะครับ ประเทศใกล้ๆเรานี้อีกประเทศหนึ่งก็คือเขมร ลอกแบบมาจากพี่ปูตินเลยนะครับ ศัตรูทางการเมืองของแกเนี่ยไม่ให้มีอยู่ในประเทศเลย แม้แต่คนที่จะเป็นมา คนที่จะมาเป็นศัตรูของแกเนี่ยเฉียดใกล้เข้าประเทศของแกแกก็ไม่ละเว้นนะครับ อย่างนายลิมกินยา ลิมกิมยานะครับ สงสัยว่าแกจะลืมกินยา ระงับความวู่วามของแกนะครับ ข่าวเขาบอกว่าแกจะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับแต่ความจริงแล้วก็อาจจะมีผลทางการเมืองของเขาด้วยแหละ แกเข้ามาแล้วก็ แกอาจจะลืมตระหนักไปนะครับว่าอิทธิพลของฮุนเซนมันเอื้อมมาถึงตัวแกง่ายๆ สุดท้ายแกก็ตายโหงตายห่าไปครับ ทีนี้เราก็ข้ามฝั่งมาถึงประเทศคอมมิวนิสต์กัน หรือว่าประเทศสังคมนิยม หลักๆก็จะมีจีนนะครับเกาหลีเหนือ ลาวเวียดนาม แล้วก็ประเทศอเมริกาใต้อีก หนึ่งหรือสองประเทศนี่แหละก็คือคิวบาแล้วก็นิการากัว แล้วก็อีกประเทศก็คือรัสเซียที่เป็นต้นแบบของสังคมนิยม ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นจะเปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตยแก ก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเหมือนอย่างชื่อนะครับก็เหตุผลอย่างที่ว่ามานั่นแหละ ทีนี้เราก็จะมาว่ากันถึงเรื่องของความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองของประเทศในสองระบบนะครับ ระบบแรกประชาธิปไตยนี่มีตัวอย่างเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศในยุโรปนะครับอังกฤษฝรั่งเศส อิตาลีเยอรมันพวกนี้ เรารับรู้กันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับว่าพวกนี้เป็นประเทศเจริญรุ่งเรืองมีวิทยาการที่ก้าวล้ำนำหน้า ประเทศในส่วนอื่นของโลก ถ้าพูดถึงเรื่องวิทยาการแล้วก็เราต้องคิดถึงพวกประเทศพวกนี้ มาเป็นอันดับแรกเพราะว่า เครื่องจักรต่างๆนะครับเรือกลไฟพัฒนาเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แก๊สโซลีน เครื่องบิน ยานอวกาศจรวดอะไรต่างๆเนี่ยก็มาจากทางนั้นทั้งหมดนะครับ สหรัฐอเมริกามีอะไรก็เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ความเจริญก้าวหน้าต่างๆที่เป็นสุดยอดของนวัตกรรมอย่างพวกชิป เอ ไอ อวกาศ ก็ล้วนแต่มีกำเนิดมาจากอเมริกานะครับ จนถึงตอนนี้อเมริกาก็เป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกอย่างไม่มีใครสงสัยนะครับนั่นแหละคือความยิ่งใหญ่ของประเทศ ประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็ถ้าพูดเรื่องของการกินดีอยู่ดีสภาพเศรษฐกิจสังคมนะครับ ประชาธิปไตยเนี่ยก็ดูเหมือนจะกินขาดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูถึงอีกฝั่งหนึ่งก็คือสังคมนิยมหรือว่าคอมมิวนิสต์ เริ่มจากรัสเซียเลยนะครับ รัสเซียหรือว่าอดีตสหภาพโซเวียตเดิม เป็นประเทศที่มีความยิ่งใหญ่นะครับ ยุโรปทั้งหลายไม่ว่าจะเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลี สเปนอังกฤษพวกนี้ก็มีความหวาดระแวงนะครับ ต่อรัสเซีย ความเจริญรุ่งเรืองของรัสเซียเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นคู่แข่งของสหรัฐอเมริกาในยุคหนึ่ง อเมริกามีอะไรรัสเซียก็มีอันนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอวกาศ อเมริกาสร้างยานอวกาศ รัสเซียก็สร้างยานอวกาศนะครับ หรือในเรื่องของนิวเคลียร์ อเมริกาเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ รัสเซียก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้น้อยหน้าในเรื่องของอาวุธมหาปลัยชนิดนี้ ยิ่งพวกเรื่องอาวุธนี่รัสเซียดูเหมือนจะก้าวหน้ามากๆเลยนะครับ ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะครับ โอเรชนิก ก็แสดงแสนยานุภาพให้เห็นแล้วในสมรภูมิยูเครนนะครับ ไม่แค่นั้นนะครับ พวกดาวเทียมนี่ก็เป็นมหาอำนาจเหมือนกันนะครับ สำหรับรัสเซีย จะเป็นพวกเครื่องบินรบ อเมริกาจะมี เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า นะครับ ส่วนของรัสเซียเนี่ยก็มี ซู ห้าสิบเจ็ด ที่เป็นเครื่องบินล่องหน เขาว่ากันนะ พูดถึงเรื่องทรัพยากรเนี่ยรัสเซียเป็นสุดยอดของโลกเลยนะครับ มีอาณาเขตพื้นที่เป็นอันดับหนึ่งของโลก กว้างใหญ่มากครับ แน่นอนพื้นที่กว้างใหญ่ทรัพยากรต่างๆเนี่ยก็อุดมสมบูรณ์เยอะแยะที่สุดในโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติน้ำมัน แร่ธาตุต่างๆนะครับ ที่อยู่ในแผ่นดินรัสเซีย นั่นคือความยิ่งใหญ่ของรัสเซียนะครับ ต่อมาก็เป็นจีนพี่ใหญ่อีก หนึ่งคนของฝั่งสังคมนิยม ความสุดยอดความยิ่งใหญ่ของจีนนี่ก็เป็นประเทศเศรษฐกิจอันดับสองของโลกอยู่ในตอนนี้นะครับ ตีคู่มากับอเมริกา เป็นประเทศที่อีกไม่นานก็จะแซงหน้าอเมริกาไปในทุกๆเรื่องนะครับ ด้วยจำนวนประชากรที่มีเกิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ทำให้วิศวกรจากประเทศจีนที่จบออกมาในแต่ละปีนี้ก็มีเกินล้านคนนะครับ คิดดูว่ากองทัพวิศวกรจะสามารถผลิตอะไรต่างๆได้มากมายนะครับ อย่างทุกวันนี้ ที่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่ก็คือ เอ ไอ ตามสหรัฐไม่ได้ห่างแล้วล่ะครับทุกวันนี้ หรือแม้แต่เครื่องผลิตชิปนะครับ ที่สหรัฐอเมริกากีดกันไม่ให้ เอ เอส เอ็ม แอล ของเนเธอร์แลนด์ ขายให้ประเทศจีนเพื่อที่ว่าจะไม่ได้มาผลิตเป็นคู่แข่งของอเมริกานะครับ อีกไม่เกินหนึ่งหรือสองปีนะครับคาดว่าจีนเขาจะสามารถผลิตได้เอง นั่นเป็นส่วนหนึ่งของความสุดยอดของจีนนะครับ ต่อมาก็เป็นเกาหลีเหนือนะครับเกาหลีเหนือนี่เป็นประเทศในแดนสนธยา ในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าเศรษฐกิจนี่ก็เป็น เรื่องที่น่าสงสัยนะครับว่ากินดีอยู่ดีขนาดไหน แต่ว่าเราก็จะตัดเรื่องนั้นออกไปนะครับพูดถึงความก้าวหน้าของเขาดีกว่านะ เกาหลีเหนือนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นประเทศที่สามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้ จรวดซุปเปอร์โซนิกหรือว่าไฮเปอร์โซนิกก็สามารถทำได้ แล้วก็ดาวเทียมนะครับสำหรับการใช้กับการทหาร มันแน่นอนนะครับชัดเจนว่าเรื่องพวกนี้เป็นสุดยอดนวัตกรรมนะ เป็นสุดยอดเทคโนโลยี ไอการที่เราจะสร้างจรวดให้มีความเร็วเหนือเสียงหลายๆเท่าแล้วก็ ระบุให้มันตกใส่หัวใครหรือว่าไปตกตรงไหนตามที่ต้องการนี่มัน เป็นสุดยอดของสุดยอดอยู่แล้วนะครับไม่มีความสงสัยเลยในเรื่องนั้น เราจะมาพูดถึงเวียดนามนะครับที่นี้ประเทศที่อยู่ใกล้ๆเราห่างออกไปประมาณไม่ถึงสองร้อยกิโลเมตรนะครับถ้าวัดจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เวียดนามนะครับเมื่อก่อนยากจนนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับโดยจำนวนประชากรที่มีเกือบหนึ่งร้อยล้านคน สร้าง วิศวกรในด้านต่างๆออกมานะครับโดยเฉพาะด้านไอทีนี่เจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะครับ ขนาดเศรษฐกิจของเวียดนามอีกไม่เกินห้าปีนะครับแซงประเทศไทยประเทศไทยของเราแน่นอน อันนี้เขาว่ามา ข้ามไปที่ประเทศคิวบานะครับในส่วนของด้านเศรษฐกิจสังคมนี่เราอาจจะไม่รู้อะไรมากแต่ว่า ก็เห็นเห็นตาม YouTube YouTube อะไรต่างๆนะครับก็ไม่ได้แร้นแค้นนะครับ พูดถึงความสามารถด้านอื่นของเขาเนี่ยทีมวอลเลย์บอลนะครับทั้งหญิงทั้งชายนะครับ เป็นอันดับต้นๆของโลกแล้วก็โดยเฉพาะมวยสากลสมัครเล่นนะครับ คว้าเหรียญโอลิมปิก ตลอดตลอดนะครับไม่ว่าแข่งครั้งไหนเขาก็จะมีเหรียญทองนะ ประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็ไปอาศัยเขานะฮวนฟอนตาเนียลโค้ชมวยสากลของเราที่ปลุกปั้น สมรักคำสิงสมจิตจงจอหอ พวกอะไรต่างๆนี่แหละครับที่ได้เหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินโอลิมปิกมาเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยเราเนี่ยก็ เป็นโค้ชชาวคิวบาคนนี้นะครับที่เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ไปคว้าเหรียญทองเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยเราได้นะ ทีนี้ก็มาเข้าประเด็นประเทศเพื่อนบ้านของเราที่อยู่ติดกับเรานี่แหละห่างกันโดยมีแม่น้ำโขงกั้นหรือว่าบางทีก็มีภูเขากั้นนะครับในบางส่วนของประเทศก็คือประเทศลาว ลาวมีอะไรนะครับที่เป็นหน้าเป็นตา เห็นชัดๆเลยก็คือรถไฟลาวจีนนะครับด้วยงบลงทุน หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีเป็นหุ้นส่วนอยู่กับเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรัฐบาลของลาว ทางของจีนรัฐบาลจีนนี่ มีหุ้นอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่า เงินลงทุนก็เป็นของเขาเป็นส่วนใหญ่หรือถ้ามันจะมีกำไรจริงๆนะครับ มันก็จะเป็นของเขาเป็นส่วนใหญ่อีกเหมือนกัน โดยที่ไม่นับนะครับว่าพื้นที่สองข้างทางเนี่ยไม่รู้กี่เมตรนะ ฟังฟังมาอาจจะร้อยเมตร ของสองข้างทางนะครับ ฝ่ายจีนจะเป็นคนบริหารนะครับ ผลประโยชน์ ในส่วนที่ดินตรงนั้นนะ ซึ่งหลายคนก็ ให้ข้อมูลผิดๆนะครับว่านั่นเป็นหนี้ของเขาแต่ถ้าดูจาก การดำเนินการนะครับปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีก่อนหน้านี้ที่เขาเปิดใช้นะครับได้กำไรมาตลอดนะครับแต่ก็ยังว่านะครับ คนที่ลงทุนเยอะก็ต้องได้เยอะกว่าคนที่ลงทุนน้อย นะ ต่อมาอย่างที่สองที่ลาวมีก็จะเป็นเขื่อนนะครับทุกวันนี้อาจมีถึงหนึ่งร้อยเขื่อนแล้วหนึ่งร้อยแห่งเขื่อนพลังงานไฟฟ้านะครับ สร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำแล้วก็เอามาปั่นไฟฟ้า โดยประเทศที่ลงไปลงทุนเนี่ยก็จะเป็นจีนซะส่วนใหญ่มีไทยบ้างนะครับ แต่ก็อีกเหมือนเดิมแหละครับ ผู้ลงทุนก็เป็นผู้ลงทุนจากต่างประเทศ โดยรัฐบาลลาวจะมีหุ้นส่วนอยู่ในเขื่อนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาตกลงกันว่าแบ่งให้รัฐบาลลาวนะครับ ได้เงินมาเท่าไหร่ ก็ต้องเป็นของผู้ลงทุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รัฐบาลลาวได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อำนาจการบริหารเขื่อนพวกนี้ก็ต้องอยู่ในมือของนักลงทุนอย่างแน่นอนนะครับ นั่นเป็นสิ่งใหญ่ๆที่เรามองเห็นชัดๆนะครับ มีรถไฟแล้วก็มีเขื่อน รองรองลงมาก็เป็นทรัพยากรนะครับที่เป็นป่าไม้นี่ก็เวียดนามเข้ามา เป็นผู้สัมปทานแล้วก็ขนไปที่เวียดนามทำเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ไปส่งขายที่ สหรัฐอเมริกาเป็นตลาดใหญ่ครับ แร่ธาตุไม่ว่าจะเป็น เงินทองแดงดีบุกสังกะสีอะไร ทองคำก็แล้วแต่นะครับที่มีอยู่ในประเทศลาว ผู้รับสัมปทานส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศจีนเป็นประเทศที่มีความสามารถในการ ทำเหมืองแร่นะครับ เขาขุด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 ขึ้นมาแล้วก็แปรรูปเป็นวัตถุดิบ ตักใส่รถแล้วก็ขนไปแปรรูป ให้เป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายอยู่ที่ประเทศเขานะครับ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ในด้านของการท่องเที่ยวก็ได้ยินข่าวมาว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยลาวมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปประมาณ สองถึงสาม ล้านคนเนี่ยแหละครับประมาณนี้ นั่นก็เป็นเรื่องเด่นๆ เท่าที่ผมมองเห็นได้ชัดๆนะครับในส่วนของประเทศลาวที่เขามีนะ